สวัสดีครับ พบกับตามใจพีมนะครับผมวันนี้ตามใจพีมก็มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่อ่าไม่ได้ทำคลิปเพื่อจะออกหน้า แบบนี้ อ่าหลายวันเนาะปกติก็คือจะเห็นผมอยู่เบื้องหลังของการทำงานคือการเล่นเกมเกม stream เกมอ่าเบื้องหลังนะครับผมวันนี้ผมก็จะมากินมาม่าเกาหลีโชว์ แบบในรสชีสเนาะ รสชีสอ๋อน่าจะทิ้งไปแล้วนะครับผมซองมันทิ้งไปแล้วเนาะ ก็เหลือแต่นี่ครับผม มาม่าเกาหลีรสต้มยำนะครับผมในราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับผมอันนี้ผมซื้อมาแบบสองห่อเนาะสองห่อเนี่ยคือมีมีอาชีสกับต้มยำ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมากินให้ดูว่ามีความเผ็ดอ่าร้อนมากแค่ไหน แล้วก็ความอร่อยมากแค่ไหนก็ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากทุกคนกดที่ไปที่ปุ่มไลค์เบาๆแล้วก็กดติดตามนะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเมื่อคลิปอัปเดตเนี่ยก็จะมีอ่าได้รู้ว่าอ่าตามใจพีมเนี่ยอัปเดตคลิปเนาะก็ขอบคุณนะครับผมน้องนายเนาะครับที่ทำมาม่าเกาหลีให้ทำให้กินรอบนี้เนาะ ก็พ่อครัวพ่อครัวบอกว่า ไม่อยากให้เห็นไม่อยากให้เห็นตอนตอน เอ่อ ทำมาม่าตอนลวกมาม่า อันนี้ฝีมือหลานนะฝีมือหลานอ่า แต่อยากให้กินโชว์มากกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่า จะเผ็ดร้อนหรือว่าอร่อยแค่ไหนนะครับผมนี่นะครับผมมีในราคานะครับผมแบบแบบชีสนะแบบชีสเนี่ย จะอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทเนาะแล้วก็แบบสไปซี่หรือว่ารสต้มยำเนี่ยก็อยู่ที่ห้าสิบห้าบาทเช่นเดียวกัน สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนจะกินนะครับผมสำหรับคนที่ลิ้นบางแล้วก็กินเผ็ดได้ไม่มากแนะนำเตรียมน้ำมันหวานไว้หนึ่งกระปุกนะครับผมเพื่อ จะได้ดับเผ็ดทันนะโอเคมากินกันเลย ก้มหน่อยเนาะ ถ้าเกิดกินแบบนี้อ่าให้เห็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ หลานบ่าวผมน่ารักมาก <laughs> ใส่ไข่มาให้ด้วยจริงๆมีไข่พะโล้แถมมาให้ด้วย <laughs> ลองดู หืม อื้อหือ เนื้อนุ่ม มันเป็นมาม่าเหมือนกับมันมาม่าแห้ง อืม ลวกเส้น แล้วก็รอให้มัน <coughs> เทน้ำออกแล้วก็ใส่จาน โรยด้วยผัก เนาะ ถ้าเกิดเป็นพวกไก่เนี่ยคือลวกให้สุกแล้วก็นำมาตกแต่ง ให้เราได้ อืมดูดิ อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ เน้นเน้นอื้อหือ อร่อยมาก เผ็ด มีความเผ็ดนะ ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดมาก แต่ว่า มันอยู่ในระดับที่แบบพอดี ในเซเว่นอ่ะมันจะมี ระดับหนึ่งระดับสองอันเนี้ยผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นระดับหนึ่ง นะมาม่าเนี้ยระดับหนึ่งแล้วก็มันจะมีสองระดับก็คือ ระดับที่สองน่าจะซีดที่สุด เห็นเขาทำคลิปกินมาม่า โชว์นะแล้วก็โหแบบคนเข้าไปดูแบบ ดูเยอะเลย อืม ใช่อร่อยมาก ผมเคยกินมาม่าโชว์ครั้งหนึ่งตอน รู้สึกว่ามาม่าหอยลายผัดจา เนาะ อืมอร่อยมาก อืม มัน จะมีความแบบ อร่อยไปในตัว บอกเลยฟินมาก เส้นเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับเส้นของ ไวไวหรือมาม่า แต่มันเป็นของเกาหลีอ่ะอืม สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมนะถ้าคุณนั่งนอกพื้นที่เงี้ยอย่าลืมพัดลม แล้วยิ่งกินตอนอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยยุงมาเพียบเลย <laughs> กินเสร็จก็ต้องเข้าบ้าน อ่ามันหมดเนาะ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก ใครที่แบบ ชอบความเผ็ดร้อนแนะนำมาม่าเลย ลองมากินของแบบ อีกแบบนะ อิ่มนานมาก เดี๋ยวผมมาต่อให้ มีลูกค้าเข้าอันนี้ครับ โอเคมากินกันต่อ นานไปหน่อยไม่รู้พองเส้นพองมา <laughs> มันใกล้หมดแล้ว โอ้ยพยายามปฏิบัติต่อให้มันเข้ากัน อืม อืม อร่อยมาก โอเค รสชาติ ใช้ได้เลยอืม แต่มันต้องกินตอนร้อนๆไงมันจะแบบ มันได้มันได้แบบนั้นมากกว่า อืม แล้ว สุดยอดเลย โอเค ก็สรุปโดยรวมนะครับผมก็ มาม่าเกาหลีเนี่ย ในราคา สองห่อที่ผมซื้อมานี้เฉพาะแค่สองห่อนะตกห่อละห้าสิบห้าบาท แต่ รู้สึกว่าเขาลดให้นะมีส่วนลดด้วย มันมีส่วนลดด้วยนะ สามสิบหกบาทเท่ากับว่าเราเราได้ซื้อได้ส่วนลดตรงนั้นด้วย จากร้อยสิบก็เหลือเจ็ดสิบสองบาทผมก็หักไปสองบาทเนาะใส่ใส่สองบาทไปก็เหลือเจ็ดสิบ เนาะ ก็ถือว่าได้อยู่เลยนะ อืม ประหยัดไปตั้งสามสิบแปดบาทเนี่ย ถือว่าเยอะนะอืม โอเค หลักๆโดยรวมก็ ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆหากผมพูดไปมีขัดบ้างหรือมีคำหยาบคายใดๆก็กราบขออภัย ไว้เรามาเจอกันใหม่เนาะ คลิปหน้าเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับคลิปกินอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอาจจะพาไปกินนอกสถานที่บ้าง เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปกินสเต็ก ถ้าเกิดว่าคนไม่ไม่แบบเงี่ยวงำเงี่ยวงำมากเกินไปก็ จะพยายามอ่า หาหาจังหวะแบบโซนเงียบๆเนาะหาที่นั่งกินเงียบๆแบบไม่วุ่นวายคนเพราะว่าร้านที่ไปกินอ่ะมันส่วนมากเขาจะไปแบบดุยคุยงานดุย คุยงานคุยงาน คุยงานกันซะมากกว่าแล้วก็ไปแบบประมาณว่าเหมือนกับเขาเหนื่อยจากการทำงานมา จากการทำงานอ่าทั้งวันแล้วก็แบบบางทีอัดอั้นมาต้องมาคุยงานมาด้วยเนาะ ก็ ก็ต้องไปดูนะเดี๋ยวจะไปดูกันวันนั้นคือต้องต้องเอาขาตั้งกล้องเนี่ยไปด้วย นะครับผมโอเคไว้เรามาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ